สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการชกอน Channel นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ยเปลี่ยนชื่อ channel นะชื่อยะเฉอเทโอเคอะ YaSoTee นะครับวันนี้จะมาเล่น Battlefield นัวๆเลยนะ เอนะเราจะไปยึดรถถังโอ้ my god อะไรวะ ใส่ไปก่อนนัดนึง เฮ้ยจบ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วย ใครวะ เคยตายปะ ว้าว นู่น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  เฮ้ยเดียว ไปยึดเอไปแล้ว คนอยู่ข้างหน้า เอแบบ ใช่ปะ ไปเขายึด ยึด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 เราต้องซุ่มแล้ว เฮ้ยมีคนอยู่ข้างในนี่ ลองยึดไม่ได้วะเฮ้ย นี่หนึ่งตัว เอ้า ใครมาอีกวะ โอ้ย ไอ้สัตว์ กูกลับจะทำสกอร์ ทำไม่รอด มึงใช้มีดฆ่ากูแบบด้านๆ นี่เลยครับเกิดคนนี้ เอาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเข้ามากูก็โดนยิงเลย วิ่งครับไล่ เดี๋ยวแม่ทีครับ อีซอส เละ ฝากลูกเมียข้าด้วย เฮ้ยเนี่ยมันอยู่นี่เองเรื่องนิดเดียวเอง ทำไมไปแบบนี้เฮ้ยสมัยอยากได้อยากใช้อยากใช้อยากใช้ได้จากลง ขอสมัยได้ปะ อ้าว มันนอนทำไมเนี่ยโอ้ ใช่เวลา จะเข้าไปแล้วตัวบีนะ ทางเข้าอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ เปิด อ้าวไม่ออกครับ เอานี่ไงควายเอ้ย เฮ้ย คนเยอะๆเลยอ่ะ แอบสิครับ อ้ว ม็อบ เฮ้ย ไอ้เครื่องบินนี่ ผมขับเครื่องบินไม่เป็นนะบอกตรงๆเลยแม่งขับทีไร หมุนแตกนี่นี่ลองขับดู เดี๋ยวเราต้องรีบเกิดก่อนที่มันจะมา เอ้า ฮะมาแล้ว เลย ว้าว เฮ้ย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  ยิงเอ้ย โอ้โช อุ้ย โอ้ย อุ้ย เห็นไหม เห็นไหม ไอ้เชี่ยมีคันนี้อีกเหรอมันขับโหดจังเลยวะ ดูดิ ขับโหดเกิน เฮ้ยเพื่อนไปด้วย เวลาเขายึดอีกันเพื่อน คนยึดอยู่เพื่อน แล้วธงอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ยเพื่อน ยิงใครอะ ยิง เฮ้ย ผมบอกเลยว่าผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งเราได้นะคนสุดท้ายเลยนะ ลองมาเล่นสไนป์มั่งนะ นี่เลยครับ ไป เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย อยู่นิ่งสิ เฮ้ย เออ เปิด ลิกาสวยจุง ข้างหลังมึงไงเอาไม่ใช่นี่หว่า พวกกันเดียวกันพวกเดียวกัน ไม่สไนแล้วเป็นปืนนะเราจะไปเล่น SG นี่ A ครับ ยัดระเบิดไปก่อนเฮ้ยเขายิงเขายิง เสียไม่พวกกินว่าเราพวกเดียวกัน หรือเปล่าวะ โอ้โหกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันขับมาซะไฮเทคเลยนะ เอาชนเขา ดูขับดิ ขับทรหดเลย3 2 1เกิด นี่ครับหารถขับครับ เราไม่ขับเลย เราจะไม่ถัง ไม่มีรถถัง มันไม่เกิด อย่างนี้ก็ทำอยู่ว่า บุกเลย จะไปเอกันนะ อุ้ย ทาง หล่อวะเกือบหล่อแล้วกู ไปบีก็ได้วะ คนเยอะดีพวกเรา เก่งครับ โอ้ย บวกรถถังพุ่งสูง เยี่ยม เดี๋ยวกูซ่อมรถแป๊บนึง เราจะไปเอกันนะครับ มา เฮ้ย อู้ เฮ้ย ลงครับลง ปืน เฮ้ย หลังกู นั่นไง เฮ้ย งบปืนอะไรยิงโอ้โห M98B อันนี้กูอยากได้มานาน ในสายสไนซึ่งกูพยายามเล่นแล้วกูก็ไม่เคยจะเล่นโหด เดี๋ยวเล่นให้ดูรอบหนึ่งนะ อ้าวเกิดตรงนี้ ไม่เป็นไรครับมีรถคู่ใจ อ้าว โอ้โห โป๊ะลงอย่างไวครับ คือมันจุดดีนะจุดดีมันจุดที่เองที่ต้องมาไม่ช่วย อ้าวแล้วทำไมมันไม่วิ่ง เฮ้ย ลงเร็วด้วย เจ็บโชว์แต่กูก็โชว์ไปแล้ว ที่ผมจะแอบนะจุดนี้ นี่แหละครับ นี่ คือ แล้วก็มาวัดฝีมือ ไม่มีคนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เครื่องบินใจเย็น เครื่องบินหรืออะไรวะ คนนี่ จะไปฮิปตันกันนะฮิปท็อปฮิปท็อป บุพาพยา เฮ้ย อ้าว บางครั้งมันก็เหนื่อยมึงรู้ไปสัตว์เอ้ย